บ่เอาออกมาเท่าหลายบ่ไว้ทายมัน
สวัสดีครับ คนละหิม Channel ครับ มื้อนี้มาถางกอไผ่ครับ
สมมันออกมาแล้วมันก็สม
พี่น้องครับ ถางกอไผ่เอาแหน่ออกจากหนอง เอาจอกเอาแหน่ออกจากหนองพุ่นน่ะ
ลมมันแตกบาดห้ายามลมล่องมันลมมันแตกออกอยู่แล้ว
เบิ่งจอกแหน่ หนองอันนี้หั่น
ลมพัดออกมาซอยอยู่แล้วล่ะอันจูมันดัน
เพิ่นใช้น้ำเนาะ ใช้น้ำ ใช้น้ำกิน เป็น หนองที่อิดน้ำประปาหมู่บ้านพี่น้อง
เอาลงสีจำๆน้ำนะเฮ้ยบาดแล้วบาด
ก็เลยมีโครงการจะเอาจอกอันนี้ออก เอาจอกเอาแหน่อันนี้ออกจากหนองอ้อนี่พี่น้อง ร่วมกัน บ้านคนละหิมเนาะรวมกัน10กว่าคนพี่น้องสิถางป่านี่ละถางกอไผ่เนี่ย 2-3 กอพี่น้อง
โหไว้เลย
2กอ3กอ
ออกมาเถื่อละซ้ำนั่นแหละ
ถางให้เปลี่ยนแล้วก็สิเอาเรือเนาะเรือหางยาวเฮานี่มาดันออก ให้มันบ่มีเนาะ มันเป็นปัญหามา2ปีแล้วพี่น้อง เป็นปัญหามา2ปีแล้ว เรื่องจอกเรื่องแหน่เรื่อง น้ำใช้ ไป สูบขึ้นไปเอ็ดน้ำประปาก็เป็นสีแดงเป็น บ่เป็นตาไซเลยพี่น้องก็เลยเป็นปัญหาอย่างหนัก มื้อนี้ก็มาแก้ปัญหา วิธีแก้ปัญหาอีกวิธีหนึ่งพี่น้องนี่
นกเป็ด
มานำกันหลายคนอยู่สิมาตามหลังอีกยังหลายอยู่ครับยังหลายลำสิมาตามหลังก็ได้
เสียงเครื่อง ปล่อย ปล่อย
ถางป่าไผ่พี่น้องถางป่าไผ่ ออกแล้วก็สิเอาเรือดันเนาะเรือหางดันเอาจอกเอาแหน่นี่ออกมา
ยืด
พี่น้องเบิ่งเนี่ยพุ่นจอกแหน่ นองนี่ เต็มเลย ถ้าเอา ไอ้รวมพลคนมาเอาออกนี่ก็สิได้ใช้เวลาหลายมื้ออยู่ หลายวันอยู่พี่น้องเป็นพุ่นละเป็นอาทิตย์เด้อ ก็จังสิแปดเนี่ย จังใดก็ต้องได้เอาออกจนเบิดแหละต้องใช้งบประมาณของไทบ้านเนี่ยทองกัน อบต.นำเนาะช่วยกัน พี่น้องเฮากำลังกันนั้นอยู่กำลังถางป่าไผ่ให้มันเปลี่ยนครับเดี๋ยวเอาออกน้ำสงครามครับเดี๋ยว จอกเอาแหน่ เอาออกน้ำสงคราม ก็สิเอากอไผ่อย่างนี้ละกอไผ่ก่อนนี่กอไผ่ก่อนนี้ออก ให้มันเปลี่ยนเนาะ เวลาเอา พานเอาจอกเอาแหน่ออกมันจังสิง่ายนี่
เวลาลมมาให้มันไหลออกน้ำเนี่ยคันลมเตะออกตรงข้าง มันออกได้อยู่คันมันลมมา
น้ำท่วมหัวพี่น้องอยู่นี่ก็ได้อันนี้มันเป็นสันฝายเนาะ สันฝายเด้นี่น้ำยังท่วมหัวเด้ นี่ก็ ไป เพิ่นฟันลำไม้ ใกล้สิแล้วแหละลูกพี่น้องเอ้ย กอไผ่ม้างทางกอไผ่เป็นกอเลย มันขวางทางเนาะ ขวางทาง ไอ้สิเอาจอกอันนี้ออก เอา ใกล้สิแล้วแล้ว อดเอา เที่ยงกะนั่นแหละ หิวข้าวสู่คนแล้ว หิวข้าว น้ำก็เพราะว่าได้เอามากินอยู่ดอก น้ำก็เอามากินนำอยู่ แต่ว่าข้าวนี่ต้อง ก็คือ ไอ้
เอาเครื่องดื่มมาชูกำลังเขานั่นแหละ ทั้งเฮือทั้งคนมันบ่มีแฮงเลย
<laughs>
กำลัง
เอาเฮ็ดไปนี่มันเที่ยง เที่ยงแล้วนี่ เอานี้แล้วก็พอแล้วนี่
โอ้ น้ำไหลได้ทางล่างนี่ น้ำต้นน้ำมัน
ครับผม